ถ้าเราภาวนาไปเรื่อยๆนะละเอียดประณีตขึ้น เราก็จะเริ่มสังเกตเห็นนะร่างกายเนี่ยพึ่งพาอะไรไม่ได้แต่จิตเนี่ย ถ้าเราฝึกดีแล้วมีความสุข อย่างเราจิตเราสงบ นะเข้าสมาธิได้อะไรได้โอ้มีแต่ความสุขนะ เราก็คิดว่าจิตนี้เป็นของดีของวิเศษเป็นที่พึ่งที่อาศัยที่แท้จริง ร่างกายเอาเป็นที่พึ่งไม่ได้แต่จิตนี้เอาเป็นที่พึ่งได้นะ ถ้ายังภาวนาไม่พอนะ ถ้าภาวนาพอเราจะตามรู้จิตไป เราก็จะเห็นจิตนี้มันเป็นของไม่เที่ยง เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จิตนี้มันถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา เวลามีความสุขใช่ไหมก็ถูกบีบคั้นให้ความสุขสลายไป เวลามันทุกข์ไม่ต้องทำอะไรหรอกมันทุกข์ก็เฝ้ารู้เฝ้าดูนะมันก็สลายไปเหมือนกัน มันจะเป็นกุศลหรืออกุศลมันเกิดแล้วก็แตกสลายไปเหมือนเหมือนกันหมด นะ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูเห็นว่าจิตนี้มันเป็นอนิจจัง หรือจิตบางทีมันก็เกิดที่ตา บางทีมันก็เกิดที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจเกิดที่ไหนก็ดับที่นั้น เนี่ยเราเห็นความไม่เที่ยงของมัน บางทีเราก็เห็นความเป็นอนัตตา จิตนี้จะสุขหรือจิตนี้จะทุกข์เราเลือกไม่ได้ จิตนี้จะดีหรือจิตนี้จะชั่วเราเลือกไม่ได้ จิตนี้ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ จิตจะเป็นผู้รู้หรือจะเป็นผู้หลงเราเลือกไม่ได้ จิตจะเป็นผู้รู้หรือเป็นผู้ไปดูรูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายหรือไปคิดนึกทางใจเราก็เลือกไม่ได้จิตมันทำงานของมันได้เอง อย่างนี้เรียกว่าเราเห็นอนัตตา ส่วนการที่จะเห็นจิตเป็นทุกข์นะอันเนี้ย จะต้องเป็นพวกที่ทรงสมาธิมากๆนะนี่พวกทรงฌาน
ปรุงดีก็เป็นทุกข์ ภาวนาเรื่อยๆสังเกตไป อย่างจิตเราอยากฟังธรรมมันทุกข์ไหม จิตมันอยากทำบุญใส่บาตรทอดกฐินทอดผ้าป่า อยากทำสังคมสงเคราะห์มันทุกข์หรือเปล่าดูภาระมันเกิดขึ้น ทุกข์หยาบหยาบเราก็เห็นว่าเป็นทุกข์ ทุกข์ละเอียดก็เห็นว่ามันเป็นภาระเท่านั้น แค่มันเป็นภาระของจิตมันก็ทุกข์แล้ว จิตมันเสียสมดุลเสียความเป็นปกติของมัน พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า